อะไรกันแน่คะสาวเกรซไอจีแตกเมื่อเพื่อนๆแห่คอมเมนต์เห็นชุดนี้กันค่ะเรียกได้ว่าดีกรีความสวยความแซ่บของเธอต้องยกให้เลยล่ะค่ะจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากสาวเกรซกาญจน์เกล้าด้วยเสียงกล้าวเจ้าของหุ่นเป๊ะปังสาวผู้ทุ่มเทและมีวินัยในการออกกำลังกายอย่างมากค่ะล่าสุดสาวเกรซได้ทำไอจีส่วนตัวแตกอีกครั้งเมื่อเธอโพสต์ภาพของตัวเองในชุดเสื้อแขนยาวแต่ว่ามันแซ่บตรงที่มันเว้าสูงมากๆมาพร้อมกับพ็อปเก๋ๆเป็นแว่นตาและหมวกเพิ่มความปังขึ้นไปงานนี้เพื่อนๆในวงการบันเทิงแห่เข้ามาคอมเมนต์แซวถึงชุดนี้กันเพียบเลยล่ะค่ะจะสวยขนาดไหนลองมาชมภาพไปพร้อมๆกันเลยค่ะ